สวัสดีครับนักศึกษาวิชา Plant Physiology วันนี้นะครับอาจารย์ก็จะมาพูดต่อในหัวข้อการลำเลียงสารในโฟลเอมซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับจะเป็นตอนสุดท้ายนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของการลำเลียงสารในโฟลเอม2ตอนแรกนะครับอาจารย์แนะนำให้ไปดูก่อนเพื่อความเข้าใจแล้วก็ความต่อเนื่องของเนื้อหานะครับสำหรับใครที่ดูมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับว่าการลำเลียงสารในโฟลเอมเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรอีกบ้างนะครับทีนี้มาพูดถึงกระบวนการ Phloem loading นะครับ Phloem ก็คือเนื้อเยื่อที่ใช้ในการลำเลียงอาหารคำว่า loading ก็คือการลำเลียงน้ำตาลเข้าไปสู่ Phloem นะครับซึ่งกระบวนการ Phloem loading เนี่ยนะครับมันก็คือการเคลื่อนที่ของ น้ำตาลหลักๆเลยเป็นน้ำตาลนะครับหรือผลผลิตที่เกิดขึ้นจากการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับเราเรียกว่า photosynthase นะครับก็จะเป็นน้ำตาลเป็นกรดอะมิโนพวกนี้แต่ว่าในกรณีนี้เราจะพูดถึงน้ำตาลเป็นหลักนะครับจากเซลล์ที่มันสังเคราะห์ด้วยแสงก็คือเซลล์มีโซฟิลนะครับเข้าไปยัง sieve element นะครับลำเลียงจากบริเวณที่มันมีการสังเคราะห์ด้วยแสงเข้าไปยัง sieve element นะครับในกรณีของพืชที่ใช้ซูโครสในการลำเลียงซึ่งก็คือพืชส่วนใหญ่นะครับไตรโอสฟอสเฟตที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยนะครับก็จะเคลื่อนที่ออกจากคลอโรพลาสต์นะครับถ้าเกิดเราจำเรื่องของการสังเคราะห์ด้วยแสงได้นะครับ เคลื่อนที่ออกจากคลอโรพลาสต์ไปที่ไซโทพลาซึมแล้วมันก็จะเกิดการสร้างซูโครสที่บริเวณไซโทพลาซึมของเซลล์มีโซฟิล นะครับสมมุติว่าเราได้ซูโครสละนะครับส่วนกลไกในการสร้างซูโครสเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับจากนั้นซูโครสก็จะเคลื่อนที่จากมีโซฟิลนะครับ เซลล์มีโซฟิลเนี่ยไปยังเซลล์ข้างๆนะครับเซลล์ที่มันอยู่ใกล้ๆกับตัว sieve element นะครับหรือ sieve tube member นะครับเคลื่อนที่ออกไปปุ๊บจากนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าซูโครสเนี่ยจะต้องถูกลำเลียงจากบริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำกว่า นะครับก็คือข้างนอกเข้าไปยัง sieve element นะครับซึ่งข้างใน sieve element เนี่ยมีความเข้มข้นของซูโครสสูงกว่า เป็นการลำเลียงสารนะครับจากความเข้มข้นต่ำไปความเข้มข้นสูงเพราะฉะนั้นต้องใช้พลังงาน นะครับต้องใช้พลังงาน นะครับเพราะฉะนั้น ตัวการลำเลียงสารนะครับ Phloem loading ของซูโครสเนี่ยเป็นกระบวนการที่ต้องใช้พลังงาน นะครับเพราะว่าความเข้มข้นใน sieve tube member เนี่ยมันสูงกว่า ข้างนอกนะครับซูโครสก็จะสะสมบริเวณใกล้ๆกับตัว sieve element companion cell complex นะครับเราเรียกว่า SECC complex นะครับก็คือตัวเรามองว่า sieve element กับ companion cell เนี่ยมันอยู่ติดกัน นะครับแล้วไอ้ตัวซูโครสเนี่ยมันรอจ่อที่จะเข้าไปข้างในตัว sieve element นะครับเนาะซึ่งกระบวนการในการเคลื่อนที่ของมันเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันเคลื่อนที่จากความเข้มข้นต่ำไปความเข้มข้นสูงมันต้องใช้พลังงานซึ่งเราเรียกกระบวนการนี้ว่า active transport นะครับแล้วเขามีการศึกษาค้นคว้าว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่า เมื่อมีการใช้สารที่ยับยั้งกระบวนการหายใจหรือลดปริมาณ ATP ลงปุ๊บเนี่ยนะครับเขาพบว่าน้ำตาลซูโครสเนี่ยมันถูกยับยั้งไม่ให้ลำเลียงเข้าไปใน sieve tube member ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นหลักฐานหนึ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าการลำเลียงซูโครสเนี่ยนะครับเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยพลังงาน นะครับเนาะอันนี้เป็นเซลล์มีโซฟิลนะครับพอเกิดการสังเคราะห์แสงปุ๊บนะครับก็จะมีการสร้างน้ำตาลน้ำตาลก็จะเคลื่อนที่หรือถูกลำเลียงจากเซลล์หนึ่งไปอีกเซลล์หนึ่งไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น ตรงนี้นะครับเราเรียกว่า sieve element companion cell complex นะครับก็คือไอ้ตัวนี้เป็น sieve element นะครับตัวนี้เป็น companion cell นะครับที่มีอยู่ติดกันนะครับในกรณีของซูโครสเนี่ยนะครับมันจะมีการเคลื่อนที่ออกมาข้างนอก นะครับข้างนอกเซลล์ก่อนก็คือพอมีโซฟิลอยู่นี้ปุ๊บใช่ไหมครับซูโครสมันออกมามันเคลื่อนที่ระหว่างเซลล์หนึ่งถึงอีกเซลล์หนึ่งแล้วซูโครสเนี่ยมันก็จะออกมาอยู่ข้างนอกเซลล์แบบนี้นะครับแล้วตัวนี้นะครับก็จะเป็น companion cell sieve element นะครับเป็น complex แล้วซูโครสเนี่ยมันจะถูกโหลดหรือว่าถูกบรรจุเข้าไป นะครับข้างในตัวโฟลเอมเนี่ยนะครับโดยวิธีการ active transport นะครับ active transport นะครับซึ่งกระบวนการนี้ต้องใช้พลังงาน นะครับใช้พลังงานยังไงมาดูตรงนี้นิดนึงเนาะนะครับตรงนี้คือบริเวณที่เป็น อยู่ใกล้ๆกับตัว sieve element companion cell complex นะครับเขาพบว่าซูโครสเนี่ยมันต้องออกมาข้างนอกเซลล์นะครับออกมาจากเซลล์มีโซฟิลเลยมาอยู่ตรงช่องว่างระหว่างเซลล์ ซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยนะครับเราเรียกว่า apoplast นะครับ apoplast จำได้ไหมนะครับ apoplast ก็คือตรงบริเวณที่มันอยู่ข้างนอกเซลล์นะครับซูโครสมาอยู่ตรงบริเวณ apoplast หรือว่าอยู่ข้างนอกเซลล์มาก่อนนะครับจากนั้นเนี่ย ตรงบริเวณ sieve element companion cell complex เนี่ยนะครับมันจะเกิดกระบวนการ นะครับโดยการใช้พลังงาน ATP นะครับ ATP จะเกิดการสลายตัวให้พลังงาน พลังงานที่เกิดจากการสลายของ ATP เนี่ยนะครับมันจะถูกใช้ในการปั๊มโปรตอน ออกไปข้างนอก นะครับออกไปสู่ apoplast คืออยู่ข้างนอกเซลล์นะครับพอโปรตอนสะสมมากๆเข้ามันก็จะเกิดความต่างศักย์ไฟฟ้าเคมีหรือเกิด electrochemical potential gradient นะครับทำให้เกิดแรง proton motive force ที่พยายามผลักให้โปรตอนเนี่ยมันกลับเข้าไปที่เดิม นะครับทีนี้พอเวลามากลับเข้าไปที่เดิมปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะกลับไปโดยผ่านโปรตีนที่เป็นโปรตีนลำเลียงนะครับหรือเป็น transport protein ซึ่งโปรตีนตัวนี้นะครับพอโปรตอนมันเคลื่อนที่ผ่านมันก็จะเอาซูโครสเข้าไปด้วยกับมัน นะครับการเคลื่อนที่แบบนี้โปรตอนเข้าซูโครสเข้าเราเรียกว่า symport ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเป็นโปรตอนนะครับซูโครส Symporter นะครับ symporter ก็คือเป็นโปรตีนที่ลำเลียงโปรตอนกับซูโครสในทิศทางเดียวกันไปพร้อมๆกัน นะครับ อีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับ อันนี้เป็น companion cell กับ sieve element นะครับ อันนี้เป็น sieve element companion cell นะครับ อันนี้เป็น mesophyll นะครับ mesophyll สมมุติว่าเราได้ซูโครสแล้วนะครับ ได้ซูโครสปุ๊บซูโครสออกมาอยู่ข้างนอกเซลล์ ตรงนี้เราเรียกว่า apoplast นะครับ apoplast นะครับ ใน companion cell sieve element มีการใช้พลังงาน ATP นะครับ สลายปุ๊บนะครับ ปั๊มโปรตอน จากข้างในเซลล์ออกมาอยู่ข้างนอกนะครับ พอโปรตอนสะสมมากๆเข้าเกิด electrochemical potential gradient พยายามผลักให้โปรตอนเนี่ยมันกลับเข้าไปที่เดิม มันก็จะเอาซูโครสไปด้วยกับมัน นะครับ เป็นการเคลื่อนที่โดยที่เราเรียกว่า secondary active transport แล้วใช้พลังงาน นะครับ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่ของน้ำตาลซูโครสเข้าไปในโฟลเอมเนี่ยนะครับ เรามีศัพท์เรียกว่ามันเป็นการโหลดแบบ apoplastic นะครับ apoplastic phloem loading นะครับ apoplastic phloem loading ก็คือน้ำตาลเนี่ยมันเคลื่อนที่ออกมาข้างนอกก่อนตรง apoplast แล้วก็ ลำเลียงโดยการใช้ active transport เข้าไปข้างในเซลล์ นะครับ ทีนี้ มันมีน้ำตาลบางตัวเนี่ยนะครับ ซึ่ง มันไม่ได้ถูกลำเลียงโดยกระบวนการ active transport เสมอไป นะครับเพราะพบว่าพืชบางอย่างเนี่ย นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพืชที่มัน ใช้น้ำตาลในกลุ่มของ raffinose oligosaccharide เนี่ย มันไม่ได้ ใช้พลังงาน ในการลำเลียงน้ำตาลเข้าไปสู่โฟลเอม นะครับ แล้วคำถามก็คือว่าแล้วมันลำเลียงจากบริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำไปความเข้มข้นสูงได้ยังไง นะครับ ก็เลยมีทฤษฎีหนึ่งซึ่งเขาได้มีการศึกษาค้นคว้านะครับ ก็เลยพบว่าพืชที่ใช้น้ำตาลกลุ่มนี้นะครับ มันมีกระบวนการสร้างน้ำตาล แล้วก็ลำเลียงน้ำตาลโดยผ่านช่อง plasmodesmata นะครับ เป็นแบบไหนนะครับ สมมติว่านี่คือ mesophyll นะครับ mesophyll cell ซึ่งมันมีช่อง plasmodesmata นะครับ เชื่อมต่อจาก mesophyll เนี่ยนะครับ เข้าไปที่ sieve element companion cell complex นะครับปึ๊บ เนาะเป็นแบบนี้นะครับปึ๊บเดี๋ยวอาจารย์วาดให้ดูนะครับ แล้วนี้ก็เป็น ตัวอันนี้คือ sieve element นะครับ อันนี้คือ companion cell complex นะครับ อันนี้คือ mesophyll นะครับ เขาพบว่าพืชกลุ่มนี้ นะครับ มันจะสร้างน้ำตาลซูโครส ซึ่งซูโครสเนี่ยเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ หรือไดแซคคาไรด์โมเลกุลมันจะเล็กๆนะครับ มันจะเล็กๆซูโครสเนี่ยมันจะสามารถเคลื่อนที่ผ่านช่อง plasmodesmata ตรงนี้ได้ นะครับ แต่พอมันเคลื่อนที่ผ่านช่อง plasmodesmata เข้ามาที่ companion cell ปุ๊บเนี่ยนะครับซูโครสเนี่ยนะครับ มันจะถูกเปลี่ยนไปเป็น raffinose นะครับ oligosaccharide คือมีกาแลคโตสมาเกาะให้โมเลกุลมันใหญ่ขึ้น นะครับ พอโมเลกุลมันใหญ่ขึ้นปุ๊บเนี่ยโมเลกุลมันใหญ่มันไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่กลับผ่านช่องพลาสโมเดสมาตาอันเดิมได้เพราะว่าตรงนี้รูมันขนาดเล็ก นะครับมันก็มีทางเดียวก็คือว่ามันจะต้องเคลื่อนที่จากตรงนี้เข้าไปสู่ sieve element อย่างเดียว นะครับเพราะมันกลับทางเดิมไม่ได้มันก็ต้องเคลื่อนที่กลับมาที่เคลื่อนที่ไปที่ sieve element นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการลำเลียงน้ำตาลในกลุ่มนี้นะครับน้ำตาลในกลุ่มของ raffinose oligosaccharide เนี่ยนะครับมันไม่ได้ออกมาข้างนอกเซลล์ ไม่ได้ออกมาที่ช่อง apoplast นะครับเราเลยเรียกการเคลื่อนที่ของน้ำตาลแบบนี้ว่าเป็น symplastic นะครับ symplastic phloem loading นะครับซึ่งกระบวนการนี้ไม่ต้องอาศัยพลังงานมันอาศัยแค่กลไกว่าพอน้ำตาลโมเลกุลคู่เห็นไหมครับน้ำตาลโมเลกุลคู่เล็กๆมันเคลื่อนที่ผ่านช่องพลาสโมเดสมาตาเข้ามานะครับแล้วมันสร้างเป็นโมเลกุลน้ำตาลที่มันใหญ่ขึ้นนะครับพอมันใหญ่ขึ้นปุ๊บเนี่ยมันกลับทางเดิมไม่ได้เพราะข้างตอนเข้ามาเนี่ยเล็กๆมันเข้ามานะครับ แล้วพอมันออกไปปุ๊บเนี่ยนะครับพอมันจะกลับไปทางเดิมเนี่ยรูขนาดมันใหญ่กว่ารู พลาสโมเดสมาตาแต่รูฝั่งเนี้ยนะครับมันใหญ่ใหญ่พอที่น้ำตาลโมเลกุลใหญ่เนี่ยมันจะเคลื่อนที่ผ่านได้ นะครับ กลไกอันนี้นะครับเรามีชื่อเรียกว่า polymer trapping นะครับ polymer trapping model นะครับก็คือ polymer คือน้ำตาลที่มันขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ trap ก็คือเป็นเหมือนกับดักนะครับตอนล่อเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับน้ำตาลโมเลกุลคู่เล็กๆเข้ามานะครับพอเข้ามาปุ๊บประกบให้มันใหญ่ขึ้นนะครับแล้วมันก็กลับทางเดิมไม่ได้มันก็ต้องถูกโหลดเข้าไปนะครับและเป็นการลำเลียงที่ไม่ต้องอาศัยพลังงานและลำเลียงจากความเข้มข้นต่ำไปความเข้มข้นสูงได้ นะครับ อันนี้พบใน พืชที่ ใช้น้ำตาล raffinose oligosaccharide และเขาพบว่ามันก็สัมพันธ์ กับ companion cell แบบที่เราเรียกว่า inter นะครับ intermediary cell จำได้ไหมครับ companion cell มี 3 ชนิดด้วยกันนะครับ ordinary companion cell ผนังเรียบๆ transfer cell ผนังจะเว้าเข้าไปข้างในและ intermediary cell ผนังมันจะมี plasmodesmata ที่มันเชื่อมต่อกันเยอะมากนะครับซึ่งมันก็สอดคล้องกันกับรูปแบบของการลำเลียงน้ำตาลในพวกนี้ด้วย นะครับ ทีนี้ phloem unloading ก็จะคล้ายๆกันนะครับพอมาถึง sink ปุ๊บเนี่ยน้ำตาลก็จะเคลื่อนที่เข้าไปสู่เซลล์มีโซฟิลของ sink นะครับซึ่งก็จะมีทั้งแบบที่เป็น apoplastic ก็คือน้ำตาลเคลื่อนที่ออกมาข้างนอกแล้วก็มีการเข้านำเข้าไปข้างในนะครับหรืออาจจะเป็น symplastic ก็ได้ก็คือลำเลียงผ่านช่อง plasmodesmata เข้าไปเลย นะครับ ทีนี้กลไกของการเคลื่อนที่ของสารในโฟลเอมหรือว่า phloem translocation นะครับน้ำตาลหรือของเหลวจะเคลื่อนที่จากซอสไปยัง sink ได้ยังไง นะครับ กลไกตรงนี้ถูกอธิบายโดยทฤษฎีที่ชื่อ pressure-flow hypothesis นะครับโดยเขาบอกว่า ของเหลวในโฟลเอมเนี่ยนะครับมันจะเคลื่อนที่โดยอาศัยความแตกต่างของความดัน ระหว่างซอสกับ sink คือของเหลวเนี่ยจะต้องเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความดันสูงไปบริเวณที่มีความดันต่ำกว่า นะครับแล้วความดันที่มาแตกต่างกันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น นะครับมาดูตรงนี้นะครับมาดูตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์วาดให้ดูเนาะนะครับสมมุติว่าเรามี2บริเวณนะครับอันนี้คือซอสนะครับอันนี้คือซอส ก็คือบริเวณที่มันมีการสร้างอาหารและส่งอาหารออกไป นะครับ พอมันเกิดการสร้างน้ำตาลขึ้นปุ๊บนะครับสมมติเป็นซูโครสก็ได้นะครับซูโครสเข้ามานะครับซูโครสเข้ามาปุ๊บซูโครสถูกโหลดเข้ามาปุ๊บนะครับโหลดเข้ามาในนี้ นะครับพอน้ำตาลถูก ลำเลียงเข้ามาเยอะๆเข้าเยอะๆเข้ามีซูโครสเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ ทำให้บริเวณนี้นะครับมีความเข้มข้นสูงนะครับ C สูงโอเคไหมครับน้ำตาลมีเยอะน้ำตาลถูกโหลดเข้ามาเยอะนะครับความเข้มข้นสูงความเข้มข้นสูงส่งผลให้เกิดอะไรครับ ถ้าเกิดเราจำได้ psi S ต่ำลงถูกต้องไหม psi S ต่ำค่า osmotic potential ต่ำนะครับซึ่งก็ส่งผลให้ค่า water potential ต่ำไปด้วยเพราะว่า water potential เท่ากับ psi S บวก psi P นะครับพอค่า water potential ต่ำปุ๊บน้ำบริเวณข้างเคียงที่มันอยู่ที่ไซเลมอยู่อะไรเนี่ยนะครับตรงนี้ค่า water potential มันสูงกว่า น้ำก็จะเคลื่อนที่เข้ามานะครับเคลื่อนที่อัดเข้ามา เนาะที่ตัวไซเลมมันก็เกิดแรงดันที่มันอัดเข้ามาแรงดันก็เป็นสูงแรงดันก็เป็นบวกนะครับในขณะที่ฝั่ง sink นะครับซูโครสเคลื่อนที่ออกมาจากโฟลเอมนะครับพอเคลื่อนที่มาปุ๊บอันนี้คือ sink นะครับความเข้มข้นเป็นยังไงครับความเข้มข้นลดลง เห็นไหมครับความเข้มข้นของน้ำตาลลดลงที่ฝั่ง sink นะครับส่งผลให้ค่า psi S สูงขึ้น นะครับค่า psi S สูงขึ้นก็ส่งผลให้ค่า water potential สูงขึ้น เห็นไหมครับ น้ำก็จะเคลื่อนที่จากค่า water potential สูงไปยังค่า water potential ต่ำก็คือน้ำเคลื่อนที่ออก นะครับฝั่งซอสน้ำเคลื่อนที่อัดเข้ามานะครับฝั่ง sink น้ำเคลื่อนที่ออกไปนะครับเพราะฉะนั้นฝั่งซอสเนี่ยความดันจะสูงฝั่ง sink ความดันจะต่ำ ของเหลวก็จะเคลื่อนที่จากความดันสูงมาความดันต่ำนะครับก็จะเคลื่อนที่จากซอสมายัง sink นะครับอันนี้ก็คือทฤษฎีในส่วนของ pressure-flow hypothesis นะครับทีนี้มาดูตัวหนังสือนิดนึงแล้วกันเนาะนะครับซูโครสที่มันถูกโหลดแบบ active transport เข้าไปใน sieve element เนี่ยนะครับมันส่งผลให้ค่าความเข้มข้นสูงขึ้น osmotic potential ต่ำลง นะครับส่งผลให้ค่า water potential ต่ำนะครับอันนี้น่าจะเป็นลดลงนะครับพิมพ์ผิดนิดนึงนะครับแล้วก็น้ำก็จะเคลื่อนที่จากบริเวณเซลล์ข้างเคียงเนี่ยอัดเข้ามานะครับอัดเข้ามา นะครับก็ส่งผลให้ มันเกิดแรงดันเป็นบวกนะครับแล้วฝั่ง sink เนี่ยน้ำตาลเคลื่อนที่ออกไป นะครับค่าความเข้มข้นนะครับความเข้มข้นเพิ่มสูงขึ้นนะครับ osmotic potential เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เพิ่มขึ้น พิมพ์ผิดนะครับแล้วก็ค่า water potential เพิ่มขึ้นเนาะเพิ่มขึ้นปุ๊บเนี่ยน้ำก็จะเคลื่อนที่หรือว่า osmosis ออกจากตัว sieve element นะครับทำให้ความดันมันลดลงนะครับของเหลวก็จะเคลื่อนที่จากความดันสูงมาความดันต่ำนะครับเพราะฉะนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งเนาะอันนี้คือบริเวณที่เป็นซอสเห็นไหมครับ ไอ้สีจุดสีแดงๆนะครับจุดสีแดงๆก็คือนะครับ จุดสีแดงๆก็คือตัว เดี๋ยวอาจารย์เอาให้ดูนิดนึงนะครับปึ๊บโอเคดูอีกครั้งหนึ่งอ่ะ นะครับ จุดสีแดงๆตรงเนี้ยนะครับจุดสีแดงๆตรงเนี้ยนะครับก็คือตัวที่เป็นซูโครสนะครับซูโครสนะครับซึ่งมันเคลื่อนที่เข้าไปถูกโหลดเข้าไป ในตัวโฟลเอมนะครับแล้วความข้นสูงขึ้นนะครับ C เพิ่มขึ้นนะครับ psi S ต่ำลงค่า water potential ต่ำลงนะครับน้ำก็จะเคลื่อนที่จากค่า water potential สูงมาค่า water potential ต่ำนะครับฝั่งของ sink น้ำตาลเคลื่อนที่ออกมา C ลดลง psi S สูงขึ้นค่า water potential สูงขึ้นนะครับน้ำก็จะเคลื่อนที่ออก นะครับเพราะฉะนั้นของเหลวก็จะเคลื่อนที่จากความดันสูงมาความดันต่ำนะครับสำหรับใน ชั่วโมงนี้นะครับอาจารย์ก็พูดถึงภาพรวมของการเคลื่อนที่ของสารในโฟลเอมนะครับว่าตั้งแต่มันมีกระบวนการเคลื่อนที่ของน้ำตาลเข้าไปสู่โฟลเอมยังไงแล้วของเหลวในโฟลเอมเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่จากซอสไปยัง sink ยังไงบ้าง นะครับตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายนะครับที่อาจารย์พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโฟลเอมนะครับใครที่ยังไม่เข้าใจก็กลับไปทบทวนวิดีโอเก่าๆดูได้นะครับว่าตั้งแต่โครงสร้างของโฟลเอมหน้าตามันเป็นยังไงรูปแบบการเคลื่อนที่เป็นยังไงนะครับรวมถึงในวันนี้นะครับว่ามันมีรูปแบบหรือมีทิศทางมีกลไกในการเคลื่อนที่ของสารเนี่ยเข้าไปในโฟลเอมยังไงบ้างนะครับก็ทบทวนดูนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอก็อาจารย์แนะนำให้ไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับแล้วเดี๋ยว ชั่วโมงหน้าเนี่ยอาจารย์ก็จะมีเนื้อหาเรื่องใหม่มาสอนเกี่ยวกับเรื่องของแร่ธาตุอาหารของพืชนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องอาจารย์ก็แนะนำให้กดตรงนี้ได้นะครับอาจารย์ก็จะมีวิดีโอเกี่ยวกับเนื้อหาในวิชาชีววิทยามาให้นักศึกษาได้เรียนทบทวนนะครับแล้วว่าก็เรียนล่วงหน้านะครับเพื่อที่จะให้ทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันในชั่วโมงหน้านะครับสวัสดีครับ